ไปลองฟังโครงการของโรงเรียนผานิชวิทยากันสักนิดหนึ่งครับ
ผมอาจารย์ประโยชน์บุญยืนนะครับก็เป็นหัวหน้าโครงการทางด้านการกีฬาของโรงเรียนผาณิตวิทยาก็มีจุดประสงค์ใหญ่ๆก็คือเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเราเนี่ยได้มีทักษะทางด้านการกีฬานี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะนำไปสู่ความเป็นเลิศทางด้านการกีฬา ของเยาวชนของโรงเรียนผาณิตวิทยานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนและเยาวชนของโรงเรียนผาณิตเราเนี่ย ก็จะมีบางส่วนที่มีความชื่นชอบและมีความถนัด และมีทักษะทางด้านกีฬาทางด้านฟุตบอลและฟุตซอล นะครับก็พยายามส่งเสริมทางด้านกีฬาขึ้นมานะอีกสาขาหนึ่งในการเรียนภาคปกตินะครับก็มีหนูๆน้องๆเยาวชนมาร่วมในการที่จะ ร่วมในกิจกรรมนี้นะเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับก็จะส่งเสริมทางด้านกิจกรรมกีฬานี้ไปสู่ความเป็นเลิศของเยาวชนโรงเรียนผาณิตวิทยาให้ได้ในอนาคตครับเชิญชวนนะครับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานนะฮะหรือเยาวชนที่ มีความพร้อมและรักทางด้านการกีฬาทางด้านลูกหนังนะฮะทางด้านฟุตบอลและฟุตซอลนะฮะมาร่วมในการคัดตัวเพื่อจะเป็น ทีมเยาวชนทีมหนึ่งของโรงเรียนผาณิตวิทยา นะครับที่จะ ไปเลิศทางด้านกีฬาฟุตบอลต่อไปในวันที่ 20 มีนานี้นะครับก็เรียนเชิญนะฮะเพราะว่าทางผาณิตวิทยานี้ก็จะมีสถานทั้งสถานที่ให้การศึกษาด้วย และก็สถานที่ที่จะส่งเสริมทางด้านการกีฬาทางนี้ด้วยโดยเรามีโค้ชหลักๆหลายหลายคนนะฮะที่จะส่งเสริมและปลูกปั้นให้เยาวชนนั้นเป็นเลิศทางด้านนี้ให้ได้ทางด้านเยาวชนของอำเภอบ้านโพและในจังหวัดฉะเชิงเทราเราก็ตอนนี้กำลังจะ บูมขึ้นทุกระดับนะฮะก็มีพยายามหลายๆหน่วยงานด้วยกันที่จะปลูกปั้นและก็สร้างทีมฟุตบอลเยาวชนขึ้นมา เพื่อนำส่งทีมใหญ่ๆและเยาวชนทีมชาติและไปสู่อนาคตทางด้านลูกหนังนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนผาณิตวิทยาก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในกิจกรรมและก็ในหน่วยงานของจังหวัดเรานะครับที่ส่งเสริมทางด้านนี้ซึ่งวงการฟุตบอลนี้กว้างมากนะฮะแล้วก็ทางจังหวัดเองทั้งอบจ.นะฮะทางเทศบาลก็ส่งเสริมทางด้านนี้นะฮะโดยเฉพาะนายกอบจ.นี่ 100% เลยที่ส่งเสริมทางด้านลูกหนังนะครับเพราะนั้นเรียนเชิญนะฮะ20อย่าลืมนะฮะมีบุตรหลานทางด้าน กีฬาชื่นชอบทางด้านฟุตบอลก็เรียนเชิญนะฮะคัดตัวที่โรงเรียนผาณิตวิทยา ครับ
นั่นก็เป็นเจ้าของโครงการฟุตบอลภายในโรงเรียนนะครับคุณผู้ชมครับโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะครับในส่วนของบรรดานักเตะนะครับวันที่เราไปสัมภาษณ์เนี่ยก็มีการฝึกซ้อมเพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่การแข่งขันหลายรายการด้วยนะครับเราไปนั่งพูดคุยนะครับกับน้องๆเด็กๆแต่ละคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับนักเตะโรงเรียนผาณิตวิทยานะครับช่วงนี้พี่เชาล่ำลานะครับกับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
ผมนายรัฐกรแก้วดูดีครับผมเกิดที่หนองบัวลำพูครับตอนนี้ก็อายุ 29 ปีครับผมตอนนี้ก็ทำน้องๆอยู่ครับมาช่วยอาจารย์เก๋อยู่ที่โรงเรียน ผานิชวิทยาครับผมอยู่ที่ฉะเชิงเทราครับ ก็วันนี้นะครับก็พาน้องๆนะครับซ้อมเบสิกแล้วก็ขึ้นเกมฟุตบอล7คนครับผมอย่างที่อาจารย์เก๋สอนมาครับตอนนี้มีโปรแกรมแข่งในรอบจังหวัดครับผมแล้วก็จะส่งต่อภายใน7สีครับ แต่ก็จะหวังให้ไปรอบลึกที่สุดครับผม เชิญผู้ปกครองนะครับที่สนใจนะครับอยาก ฝากน้องๆหรือบุตรหลานของท่านนะครับโดยที่อยากเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับผมก็ มีความสามารถนะครับแล้วก็น้องๆที่จบจากนี้ก็ ส่งต่อโดย สโมสรหรือ มหาลัยนะครับเรามีที่เรียนรองรับให้กับน้องๆอยู่แล้วครับผม
ผมนายกิติ กิจานนท์ครับ อายุ 18 ปีครับ ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนพาณิชย์วิทยา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ครับ ก็ เริ่มเล่นบอลตอนอายุ 6 ขวบครับ เป็นประตูมาตั้งแต่ตอนอายุ 6 ขวบครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายจิรพรเกียวคำครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ อายุ 16 ปีครับ มาจากจังหวัดอุบลครับ เริ่มเล่นฟุตบอลมา 10 ปีครับ อายุ10 ปี แล้วก็เริ่มมาผันตัวเป็นผู้รักษาประตูตอนอายุ 14 ปี การเรียนรู้สึกว่าผ่อนคลายครับ ไม่เคร่งเครียดมากจนเกินไปทำให้เรามีเวลาในการซ้อม การซ้อมต้องจริงจังครับ ไม่จริงจังไม่ได้ครับ ไม่งั้นเราไม่สามารถติดทีมชาติได้
สวัสดีครับผมชื่อนายอนุกูลชบาครับเริ่มเล่นบอลตอนอายุ 11 ขวบครับ โค้ช ที่เคยสอนมาชื่อ โค้ช อิทธิศักดิ์เชื้อทองครับดีใจครับที่ได้มาเล่นบอลกับเพื่อนๆและมีความสุข ที่ได้รู้จักเพื่อนๆพี่น้องทุกคนครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายปริญญาขาวชูเกียรติ อายุ 15 ปี เรียนอยู่มัธยมศึกษาปีที่ 2 ครับ เริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ 12 ปีครับ โค้ชคนแรกชื่อว่าพิเชษสอนยังหลิดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพรหมินทร์ดวงสว่างครับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ อายุ 18 ปีครับ เริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ 13 ปีครับ โค้ชคนแรกอาจารย์กิติศักดิ์ศรีสังวานครับ โค้ชคนปัจจุบันอาจารย์ครับ ขอเชิญชวนน้องๆครับที่มีความสามารถและมีความฝันนะครับ ไม่ต้องเก่งมากก็ได้ครับ ขอแค่มีความพยายามครับ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราครับ ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิชุนวรำอายุ 16 ปี เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ครับ เริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ 12 โค้ชคนแรก คืออาจารย์กอล์ฟครับ ขอเชิญชวนให้คนที่มี เพื่อนๆที่มีความฝันอยากเล่นฟุตบอลมาเรียนที่โรงเรียนผานิตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อภูมิศักดิ์แก้วแสอนอายุ 13 ปี อยู่ชั้นม .2 ครับ เริ่มเล่นบอลตั้งแต่อายุ 9 ขวบครับ เชิญชวนพี่ๆ เพื่อนๆ และน้องๆ มาคัดโรงเรียนกีฬาผานิตครับ
กูเพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยาม
เรียนอยู่ชั้นม .1 ครับ
โกลเด้น
เอ้ยม .2
กูเด่นบอล
ม .2
กูเด่นบอล กูเด่นบอลฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ